แววระนาดปีกอง
คอยฟังรับใช้ผู้ชมที่เคารพ
ทำนองดนตรี กราบพ่อปู่ฤาษี ที่ลูกมีแต่คน เมตตา ออกมารำมาร้องเฝ้ามองคนที่ตามมา นางเอกชื่อ สุทธิตา ออกมา อยู่หน้า เวที
เดี๋ยวอีกสักครู่จะพบกับพระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่พระเอกยอดกตัญญูครับ farung ยอดรักและนางเอกแตงโมรัตติมา
พอยอดบุรุษ สุดที่รัก ที่ได้ สมัคร หมายมัน หากมี สิ่งใด ได้ กดดัน จะไม่ เฮหัน ไกลห่างสีเมืองอุทิศ ด้วยจิตรักแท้ ไม่ใช่ เพียงแค่ ครึ่งทาง
ถวายบังคมไหมคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ พี่ก็รู้ว่า สีเมือง น้องสาวของเจ้าพี่เชเวลอง มีความรักกับเชเวงศักดิ์
รู้สิเพคะ
ทหารคนสนิทของเจ้าพี่
ทำไมหม่อมฉันจะไม่รู้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแบบเนี้ย
คนมีความรักก็เป็นแบบนี้แหละจ้า
เดี๋ยววันนี้ก็คงจะมา
ขอบคุณน้องมอสนะคะ
เฮ้ย ตกใจหมดเลยเนี่ย รออยู่ตั้งนานนึกว่าจะไม่มาซะอีก
รอกูก็รอ
รออะไร
รอรางวัล
ขอบคุณนะ
กูก็รอเหมือนมึงแหละ
เด็ก
ว่าไงคะที่รัก
ขอบคุณแม่นกกับแม่หมูนะคะ
เฮ้ยสวยอะวันเนี้ย
จริงปะ
เฮ้ยอย่าไปเชื่อกูเลยกูก็พูดไปงั้นเนี่ย
ขอบคุณนะคะเออนี่กูรอสมใจนึก
อ้าวแล้วเชเวงศักดิ์ไม่มาด้วยเหรอ
เอากำลังมากำลังมา
อ๋อจ้ะ
เด็ก
อะไร
มึงนี่มึงนี่หลอดจุดจีนมายังไงได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รูปร่างมันไก่งวงนะมึงอะ
อุ้ยวัวออกจะสวย
หลาเซ็กซี่อะ
จริงปะ
เห็นแล้วก็เซ็กเสื่อมกูอะ
พูดให้กำลังใจกูหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้นวลละออน้องจะเนี่ยอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจ่ายไปไหนกันนะ
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปองอะ
พี่ยาวค่ะพี่ยาว
นึกนึกเอาแต่ใจ
ขอบคุณน้องฟิล์มนะคะ
ทำลำพอง แน่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
อายกระใจเห็นดาวยังจม
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จันไม่มองน้องตัวไม่ให้
มึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปชักว่าวของกูก็ได้
หยาบคายนะเนี่ย
อยากอะไร
ไปชักว่าวอะไร
ว่าวสนามหลวงนี่เนี่ยมึงคิดอะไรเนี่ย
เอากูตกอกตกใจ
ว่าวจุฬานี่ว่าวจุฬา ที่บันไลจวบ
พี่นี่นะร้องเพลงอะไรไม่เห็นจบเลยเอ๊ะแล้วทำไมป่านนี้
โอ้
จะไม่จบยังไงล็อก
ยังไม่มาสักทีนี่